คุยเลยก็ได้ครับ
ไหนพี่ตั้มอ่ะ
ต่อไหมครับ100 ใบ
ไม่ไหวแล้วครับ น่าจะหมดก๊อกแล้ว ไม่ไหวเลยครับ อันนี้ยอม
จะหาเรื่องพวกผมอีกไหมครับอันเนี้ย
ไม่แล้วครับ
พูดแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะทั้งในการไฟท์ในการอุ้มมันไม่น้องมันยังไม่ได้กันเลยครับ เซตใหม่
โอเคครับไม่เอาแล้วใช่ไหมครับคือจะไม่หาเรื่องผมแล้วถูกไหม
ถูกครับถูกครับ แล้วฝั่งไดมอนด์เฮนนี่จะหาเรื่องผมอีกไหมเนี่ย
หาเรื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
แล้วมันจะจบยังไงครับเนี่ย
มันไม่จบหรอกครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องมาต่อแยน้องๆผมในแก๊งก็พอ
ได้ครับได้ครับ
คุณจะได้ไม่เดือดร้อนไง ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ ผมว่าผมบอกน้องๆไปแล้วครับว่าถ้าจบนี่ก็ไปถอดสูตรแล้วก็เป็นประชาชนไปฟาร์มให้เรียบร้อยเลยครับ
ตามเขาพูดแล้วนะตามได้ยินแล้ว
ใจเย็นแชทใจเย็นไม่เอาไม่พิมพ์งี้
ทุกอย่างที่พี่ถามไป ตั้มไปคุยปะ
ไม่มีพี่
ครับพี่สภาต่อพูดต่อเลยครับ
คือแจ็คแบบ จบนี้ไปก็ไม่มีอะไรกันแล้ว
ก็ได้ครับ
ถูกไหมครับ
ว่าไปเลย
ไม่อนาคต ไม่แน่ครับ
ไม่มี
อันนี้ผมขอตอบแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่รู้อนาคต
โอเคครับโอเค ได้ครับได้ครับ
ก็บินไปแค่นั้นเอง
ครับ มีใครติดใจอะไรคนในแก๊งผมไหมครับมีเรื่องคำพูดเรื่องอะไรไหม
ไม่น่ามี
ตอนด่ากันตอนอะไรกันพวกเนี้ยมีไหม
ไม่น่ามีมั้งครับอันนั้นก็คือแค่ story ครับในเกม ไอ้น้องๆบัฟแรงไปก็ขอโทษด้วยครับ ว่าบัฟ หลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ ฝั่งเรามีใครติดใจอะไรเขาปะคำพูดคำจาเขาเป็นไงมีใครติดใจปะ
พี่จะลง
โหลหน้ากูแก่ปะ
ใช่
ตามนั้นอ่ะก็ตั้งใจก็ตั้งใจไม่ได้ว่าอะไร
หายแก่ยัง
ด่าพี่จะลุงพี่ด่าพี่จะลุงอ่ะไม่ยอมพี่ด่าพี่จะลุงอ่ะด่าผู้หญิงอ่ะ
ไม่น่ามีใช่ปะแก๊งเราใช่ไหม
เรื่องการด่าผู้หญิงอ่ะพี่ด่าพี่จะลุงอ่ะ
โอเค
ก็ เราก็พูดคุยกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกไอ้ฟิกช่างมัน
ทางแอดมินน่าจะมาพูดอะไร
แอดมิน
โอเคครับ เดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้ เรื่องใบที่เกิดขึ้นเราแจ้งผ่าน ticket ไปเลย แต่จะมี3เรื่องตอนนี้ที่การตีแล้วว่าจะโดนแน่นอน เดี๋ยวจะประกาศหลัง จะประกาศตอนนี้ได้แหละ คือเรียบรวบรวมไปแล้วแหละหลักฐานด้วย
ครับ
จัดการให้เลยครับ ส่วนที่เหลือส่งมาได้เลยครับ ประมาณนี้
ผม จะครับผมถ้าเอาไปนี้ผมขอคุยส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ
แอดมินจัดการได้เลยครับ ครับ
งั้นแยกย้ายเลยใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ผมได้บันทึกแล้ว
แยกย้ายเลยครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับสภา
เหรียญ
สภา พี่เรียก
เปาพี่ชาย
มี
แชทบอกพี่ร้องให้พี่เป็นไรเนี่ยพี่ชายเหนื่อยเหรอ เป็นห่วงนะเนี่ยพี่
มันยับหนึ่งมันนึกถึงหน้าลูกขึ้นมาเฉยหายแล้ว
ใช่
โอเคไหมเนี่ยพี่ชาย
สบายสบาย
ช่วงวันหยุดก็พักผ่อนเยอะๆนะพี่ชาย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆนะพี่ชาย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เจอกันครับพี่ชาย
เจอกันครับ
เรียกครับเหรียญ
พี่ตินกิฟเหรียญดีด่วน
ไม่มีครับไม่มีมีเหรียญเดียว
อ๋อโอเค
อ๋อไม่ได้เหรียญเข้าตัว
แค้นเนี่ยพี่
อ๋อใช่ใช่อันนี้มันจะเหรียญจะไม่เข้าตัว
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้เราต้องแจ้งมาว่า
ticket ไปแล้วครับ
ticket มาแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอเค
เองแค่นี่ติ่มรับแทนเลยก็ได้ใช่ไหม
อุดอุด
ใช่ให้ติ่มรับแทนเลย
ว่าติ่ม
อุดอุด อุดอุด
อุดนี่
ไอ้บัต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 
รู้สึกว่าแบบเหมือนกลิ่นอะไรไม่รู้แรงๆเหมือนพวกน้ำหอมอาหรับ
มา
ไอ้บัตไอ้บัตไอ้บัตมันบัฟกูฝรั่งดอง
ไอ้บัตพูดว่า
ไอ้บัตมันบอกกูฝรั่งดอง
ไอ้ตรงนั้นจัดการไปเรียบร้อยแล้วครับเขียนเคลียร์ไว้หมดละ มาตรงนี้เลย
โอ้ได้แต่ตังค์ว่ะ
29เอาเหรียญให้ติ่ม
คุยอะไรกันหน่อยไหมเรา
มาคุยหน่อยก็ดี
เราทุกคนเก่งมากครับทุกคนเก่งมาก
บุกลินเดอร์รุดา
ไม่มีอะไรพูดเลยว่ะเราโหดหมดอ่ะง่ายคือโหด พักกี่วันวันหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม
โอ้พี่เล่น5 วันเลยนะพี่โอ้
เฮีย วันเดียว
มีไฟขนาดนี้งัดร้านต่อเลย
ก็เดี๋ยวเที่ยงงัดร้านก็
พี่บอยบอกงัดร้านแต่พอเห็นจุดซ่อมไฟขึ้นปุ๊บพี่บอยไปก่อนใครเลยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวเมื่อวานโดนยันตี 5เนี่ย
กี่วันกี่วันตั้มกี่วัน
อะไรอ่ะพี่เจบอกโดนยันตี 5พี่เจล่อออกก่อนใครก็เลย
2-3 วันไหม
เดี๋ยวเราไปคุยกันไอ้ด้านนอกหน่อยไปเรื่องมึงเรื่องที่มันยังไม่เคลียร์หรืออะไรอ่ะ มึงอ่านแชทกลุ่มหน่อยได้บางทีแบบหลังจากนี้เราคุยกันได้
อดัมลอก
พี่ติมอยู่ไหนนะพี่ติมอยู่ไหน
พี่ติ๋มบอกว่ารันกันร้านร้อยนะ
พี่ไลท์เหนื่อยปะพี่ไลท์เหนื่อยปะ
ไม่มีเหนื่อยกลัวมัน
ไอ้อดัมอยู่บ้าอดัมอยู่บ้า
อดัมอยู่ไหนอดัมอยู่ไหน ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อทวิตอดัมนะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
วิ่งแมวโดนกัด
เต็มอยู่ไหนอะเต็ม
พี่ก้าวติดรถแล้วพี่
ได้พักผ่อนสักที หลังจากที่เหนื่อย มามาก
ไอ้ฟิกตื่นแล้วน้อง
อะไรนะพี่
ตื่นแล้วน้องชาย
โอ้ยผมไม่ได้นอนครับพี่ไอ้นอนไม่มีนะเฮ้ยเงียบดีเดี๋ยวพี่ตั้มได้ยินไอ้ที่อ่ะ
ฟิกมึงหลับคารถเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไรมึงแล้วมึงไม่ลงรถไปไฟอ่ะ
ไม่คือผมไปเข้าน้ำมา
เมื่อวานนี้ถ้าเกิดมึงไม่ได้คลิปอะ เมื่อวานนี้มึงไม่ได้หมอเกตสั่งออกนี่ มึงอยู่7 โมงเช้านะไอ้ฟิก
เอาง่ายนะพี่ ผมก็อยู่ยันตี 5อ่ะ
ดีนะที่หมอเกตสั่งหมอออก
มันก็ไม่เกี่ยวอ่ะพี่มันบอกเลยผมก็โดนเรื่อยๆ
ครับมีใครช่วยขึ้นไม้ไหมตรงนี้
พี่ฤทธิ์หมดไฟเอาแกงได้นะพี่
พี่กิวผมไปก่อนนะผมไปก่อนนะครับ
ตีไป200ทีไม่ติดเหรียญสตาร์คอยเลย
เจอกันครับเจอกันทุกคนพี่
สตาร์คอย2เหรียญ
ท่านี้ท่าเดียวอะไร
ฮะ
อากาศใบส้มสเน็กลี่ห้อย MG
ตอนนี้โดนละหนึ่งนะใครจะไปต่อ
ไอเอ็มเฮีย
เล็กที่บัตรแกง
MG
เล็กที่บัตรแกงนะ
เอ้ยอันนี้คุยมันคุยกับพวกวิญญาณปะอันนี้คุยกับผีปะ
คนนี้
คุยกับผีปะ
มีคนคุยด้วยดิถ้างั้นอ่ะ
คุยกับใครน่ะนี่คุยกับใคร
คุยกับผี
อันนี้ไม่มีใครแจ้งมั้งเหมือนนายกจะเห็นเอง
ต้องไปเอาอีกเมืองนึงเหรอครับเนี่ย
นายกเห็นเองว่า
จริงๆนะจริงๆนะไอ้เหี้ยนี่รู้เห็นเป็นใจกับคนสิ่งล่างนะ
โหลพี่ผมแคสอ่ะพี่
มีใครพร้อมแย้งบ้างมีแย้งไหม
เลยฟิล์ม
เ
เฮ้ยกูไม่มีกล่องซ้อมว่าเคนมึงโดนปะไม่โดน
ไรอยู่ไหนวะไร
เป็นศพมันได้ยินแว่วๆแต่พี่อะมีน่าจะ
บอกอะไรล่ะพี่รู้เห็นเป็นใจนะมันรู้เห็นเป็นใจกับคนสมวิญญาณนะสมร่างนะ
ไม่เขาต้องตามไปให้ใบทีนึงเหรอวะ
มันต้องตามแบบมันต้องตามไปกับผีนะกูบอกให้
โลอเล็ก
ถูกป่ะเพราะว่ามันรู้อ่ะมันรู้เห็นเป็นใจกับผีอ่ะ
ของเราไม่รู้เหมือนกันนะครับของเราไม่รู้เลยผมไม่รู้อะไรเลยเรื่องบงเรื่องใบ
มีเหรียญไหมมีใครมีเหรียญไหมมีใครมีเหรียญไหม มีใครมีเหรียญไหมมีใครมีเหรียญไหม
เอา เชี่ย
สวยสวยสวย
เชี่ย
โอ้ยหลุยต้องหลุยดาวเขา
โอ้
เชี่ย
ไอ้เน็กอะเดี๋ยวไอ้เน็กด่า
มีใครมีเหรียญไหมเลข29มีใครมีเหรียญไหมเลข29
ไอ้อดัม
อุ้ยเหี้ยข่าวดี
เมื่อวานตอนที่เรียกผิดชวนคุยเขาไม่คุยด้วยเลยอะ
ฮัลโหลอดัมไหนเนี่ยฮัลโหล
เชี่ยเอาจริงป้าอันนี้ไม่มีใครแจ้งนะเราไม่ได้แจ้งนะผมขอบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยเราไม่ได้แจ้งนะ คือนายกเขาเป็นคนจัดการเองนะพวกผมไม่ได้แจ้งนะ
มันรู้เห็นเป็นใจนะกูบอกให้
โอ้ย ไอปีใหม่ก็จะได้ดีอยู่แล้วโอ้ย
เอาไม่มีใครเป็นรับเพื่อนใช่ไหมรับก่อนนะ
มีกระทงปะ
เอ้าอดัมคือหลุยเหรอ
มีเลขอะไรเลขอะไรกระทงอ่ะ
315
เฮ้ยติมเลขอะไรติม
ไอหลุย
เลข29ครับพี่
ไอหลุยพูด
โอ้กูมีโทรศัพท์14เครื่องอ่ะ
เต็ม
ครับพี่ครับพี่อยู่นี่ครับ
ติม
อยู่นี่ครับพี่เลข29ครับพี่
ได้เวลาแล้วสินะ
ไอพี่แบบนี้มันจะซีซั่น2
มันได้เวลาแล้วสินะ
ไอ้ฟีไอ้ฟีเอา
คิมปะพี่
มาเอาบัตรออกแกงที่พี่ฟิกมา
อะไรพี่จะเอาแกงเหรอ
ต่อ
นอนไปชั่วโมงชั่วโมง
นอนเครียดอ่ะเครียดอ่ะ
ไม่ได้นอนเลย
มีอะไรมั่งล่ะพูดดิ
โอ้ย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 
มีอะไรจะพูด
กระทงเหลือไหม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไปดีกว่า
มีอะไรจะพูดก็คือ
ไอ้ฟิกหลับ
ตอนเนี้ย
คือไอ้ฟิกหลับ
ลุงเรียกอะไรอ่ะ
เอาโนหนึ่งมาตั้งนานแล้วนะ
เชล
มีอะไรจะพูดหรือก็ฟิกเข้าโรงพยาบาลเอ๋อมาก
เรื่องนี้เราต้องไปพูดเลยนะ
ให้มาจบที่ตรงนี้แหละ
เทเลยพี่เทเลยปะ
เออไม่ต้องไปพูดแล้วนะเรื่องอะไรนั่นอ่ะ ให้มันจบตรงนี้พอละเดี๋ยวดราม่ากันอีกพอละ
มึงพูดว่าไงนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้ซีกูไม่สู้ meeting กับกูไหมฮะไอ้เด็กเหี้ย
มันแบบ
คุยผมเหรอ
มันไม่ทำเหี้ย
เขาคุยใครวะ
เหี้ยอะไรประโยชน์
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล พี่มันมีคนหัวโล้น
เหนื่อยจัดพี่เหนื่อยจัดเลยพี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ฮัลโหลบุ๊กมี
มันมีด้วยเหรอ
หมดแรงว่ะ
แต่กูโพสต์ลงกลุ่มไป
เอ้ยอยา
ฮัลโหลฮัลโหลเป็นใครมีกระทง
เดี๋ยวเขาหา
อันนี้ใช่คนที่โดนในคุกป่ะครับเนี่ยที่แบบไม่มีทางสู้
อันนี้ใช่คนที่มาดักแล้วตายสอง
อ้าว
งงก็ไม่มีปืนนี่แย่นะครับเนี่ย
แต่อันนี้คนที่ฆ่าได้ตายสองแล้วก็กระโดดตายเองเปล่า
อ๋อตายนี่ครับลื่นสะพานครับผม
เฮ้ยใครมีข้าวบ้างของ
พี่เมโลพี่เมโลพี่เมโลขอกระทงหน่อย
หมดแล้วน้อง
เอ้รถนี่กับกูไป
เดี๋ยวพี่ชายมาผมหน่อยไป รถพี่ชาย เงินมืดแล้ว
เหนื่อย หมดแรงจริง